เอ่อรู้ตัวว่าตัวเองเก่ง ก็เลย
เออ
ก็เลยจะมีความมีอีโก้นิดนึง
เดี๋ยวอันอันอันนี้ชีวิตจริงหรือว่าละคร
อิเซกิพี่อิเซกิ
อ๋อเซกิตัวจริงเราไม่เป็นอย่างนี้
ไม่เป็นอย่างนี้
อะไรนะ รู้ว่าตัวเองหล่อไหมอะฮะตัวจริงรู้ว่าตัวเองหล่อไหม
อ่า
พี่กันบอกว่าถ้าเป็นภาพยนตร์เนี่ยนี่คือเรื่องแรกเลยนะครับแล้วที่เราได้รับจากพี่เมธี
มันมันใช้อย่างนี้ใช่ไหม
จะมาดูไหมจะมาดูไหมเรื่องนี้
ดูกับเบกกี้ได้ไหมอ่ะ
ได้ไปดูกันไปดูกันนะที่รัก
โอเค ตายแล้ว
อะไรนะ
ข้อความ
ใคร ว่าแล้ว ไปเลย
<laughs>
วันนี้เหรอ วันนี้ตื่นเต้นนะวันนี้แบบ เมื่อไหร่จะบ่ายโมงเมื่อไหร่จะมารับจะไปแต่งหน้า แต่พรุ่งนี้น่าจะดีเพราะว่าพรุ่งนี้ วันนี้ก็มาต่อแล้วแหละ เราที่แปลว่าอะไรอ่ะ คิดถึงนะคะ อะไรนะคะ ขอเลขหน่อย ครั้งที่แล้วหนูให้ผิดเปล่า
ใกล้เคียงใกล้เคียง
จริงเหรอ ครั้งที่เราออกเลขอะไรอ่ะ
เลขอะไรอ่ะ ห้าศูนย์เนาะ
ครั้งที่แล้ว
ห้าศูนย์ไม่จำไม่ได้นะจำไม่ได้
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เหรอแล้วเราออกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะเดี๋ยวดู
ศูนย์ห้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะแป๊บนึง เดี๋ยวดูให้นะเดี๋ยวดูให้ใจเย็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตอบ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
อะไรนะคะ ทำไมขนตามันแบบ วันนี้เอ่อ ที่ ที่เขาตั้งใจแต่ง วันนี้มีเวลาแต่งหน้าเยอะ ก็เลย ก็ก็ครั้งที่แล้วกี่นาทีนะ สิบสิบนาที วันนี้วันนี้มีเวลาแต่งหน้า งานแต่งงานของ ไม่
เยี่ยมค่ะ
พูดอะไรเลย เดี๋ยวกลับบ้าน มีเอ่อเข้าเลคเชอร์ ตอน สิบเอ็ดโมง เลคเชอร์ตอน อ๋อห้าทุ่ม อะไรนะคะ ยังยังเหมือนกัน
ไอจีที่หนูลงกับน้องนักแสดงที่เล่นหนังด้วยกันนะเป็นเป็นยังไงบ้างคะ
น้องน้องตน้องตอนตอนตอนเด็กเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะที่ที่นโมตัสสะ ที่นโมตัสสะเก็ต
นะโมตัสสะเพราะว่าเออนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตใช่ไหม
ได้ด้วยเหรอ
ไงล่ะเก่งไหม
ใครสอนคะ
เออคุณแม่สอน เออไม่ใช่ นะโมตัสสะตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เวลาแบบเออจะแบบเออเขาเรียกอะไรนะขอขอพรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แม่โกเขาสอนด้วยไหม ใครสักใครกับสอนด้วยได้ไหมคะ
เสาร์นี้เหรอคะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
รีบหายหรือเปล่า
ไม่หายค่ะไม่หาย
หนูไปกินป๊อปคอร์นมา
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย กินรสคาราเมลกับกับซอส เอ เออ
ไม่รอไม่รอ นานมากเลยนะคะลูก
หมดโควต้าแล้วนะถ้าเจ็บอีกเนี่ยมันจะนอนไม่ได้ก็หนูไม่ได้
ห้ามเจ็บ
เราเราป่วยเลย
ไม่ได้ เลิกป่วยก็ไม่ได้
ไม่มันเหมือนแบบพอถ้าถ้าสมมติว่าเออ มันไม่หายเต็มที่อ่ะมันก็จะแบบติดกันติดกันมา ก็เลยแบบ ต้องหายกันจริงๆเออไม่งั้นก็จะป่วยอีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้ตอนนี้น่าน่าจะหายแล้วแหละ ไม่ไม่ค่อยไอแล้ว แต่พรุ่งนี้ลงน้ำก็ แล้ว น่าจะอุ่น ไม่ น้ำเย็นมาก แล้วถ้าฝนตกก็คือ เจอกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีสั่งสั่งของทาง
จะตกอะไรทุกวัน ฝนจะตกอะไรทุกวันไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่า เหมือนครั้งที่แล้วที่จำได้ป่ะที่ตอนมาสุพรรณหงส์อ่ะ เออเขาก็ ต้องยกเพราะว่ามันฝนตก โนโนไทย ยิ้มด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออันนี้ หนูชอบเก็บแบบนี้ด้วย โอ้เช็ดก่อน โอเค แล้วแล้วแล้ว
ถ่ายสิถูกปะเซลฟี่ถูกปะ ได้ วิดีโอ
เห็นทุกคนไหมคะ เห็นไหมเห็นนะ เราเราจะไม่เจ็บแล้วไงใช่ไหม
ฮะ
ใครมีของจะให้ให้ได้เลยนะ
อะไรนะเบคอะไรนะ
รับของได้เลยนะ
อะไรนะเบค อะไรนะคะ
อะไรนะคะ
อะไรนะเมื่อกี้เบคพูดว่าอะไรนะ
เบกเบกพูดว่าอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เบกพูดว่าอะไรอะเมื่อกี้
เบคพูดว่าอะไรสักอย่างเมื่อกี้อะค่ะ
เบกไม่รู้เบกพูดไหม
เบครู้ชื่อ้
ลืมแล ว
เบครู้ชื่อไลน์แก๊งเราหรือยังคะ
อะไรนะคะ
เบครู้ชื่อไลน์แก๊งเราหรือยังคะ
ที่รักของเบกเหรอ
เฮ้ยแก๊งใกล้เคียงใกล้เคียง อะไรนะน้องว่าอะไร
อะไรนะ
อยากลองทายไหม อยากลองทายเปล่า
ไม่ไม่ถูกเหรอ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ของเบคไวฟี่
ใกล้เคียง
อะไรอ่ะ
ไปรับของลูก
อยากให้เฉลยปะล่ะ
เอาเอา
love you love you
ไม่หนูก็ใส่ เอาได้ แต่เดี๋ยวดื่มน้ำ
สัญญานะ
สัญสัญญา สัญญา เอาเอาเอา โอ้ Air Bear ขอบคุณนะคะ ไป รัก wifey ด้วยรัก sister ด้วยเขามีกี่แถวก็ไม่รู้แต่ก็
ของคุณสามได้ไหมคะ
หา
คุณสามได้ไหม
เอาแล้ว เอาอันไหนดีอ่ะ อ่า สามเหรอ เอาเอาหน้าตาแล้วกัน ก็เราบอกว่าเราไม่ชอบอ่ะ
แต่ชอบนะคะ แต่ชอบนะคะกล้าวใจ
ขอบคุณนะคะ เป็นอะไรก็ <laughs> ชอบมากชอบมาก
หวงหวงหวง
ถอดเสื้อไม่ได้นะเพราะว่า
จะเป็นถอดเสื้อ มืดอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมารู้กันเดี๋ยวมารู้กันอีกอีก ก็นานอยู่
กลับด้วยกันไหม พูดดังๆเลยพูดดังๆ
อันสุดท้ายบอกบอกบอก บอก บอกน้องแสบๆแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเบคกลับไปดื่ม ดื่มนั้นเท่านี้ หนูซื้อมานะหนูซื้อมาเยอะเลยหนูซื้อมาแบบมีแปดตั้งแปดแปดขวด
หนูซื้อมาประดับไว้หรือเปล่าคะลูกหนูซื้อมาไว้ประดับห้องหรือเปล่า
กินมาแปดขวดแล้ว
หนูดื่มไม่เป็นไร
กินหนูกินหนูกินสี่ขวดเลย
สี่ขวดซื้อมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะสี่ขวดเนี่ย
สี่ขวดนี่สัปดาห์
เอา
วันนี้วันนี้กินชานมแล้ว
ต้องส่งกันบ้านนะ
อะไรนะคะ
ต้องส่งกันบ้านนะน้ำครบหนึ่งลิตรแล้วแล้ว ต้องแจ้งนะ
ได้วันนี้วันนี้กินกินครึ่งขวดวันนี้กินหนึ่งแก้ว ใช่ไหม
ครบติดต่อกันสิบวันนะ
โอ้โอ้
วันละหนึ่งลิตรนะวันละหนึ่งขวดนะ
วันละหนึ่งได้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 แล้วก็ชานมอีก อีกหนึ่งขวด
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
มันจะได้มันจะได้มันจะได้เท่ากัน
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ
หวานสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
อะไรนะคะ
หวานสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมเหลือหวานสิบเปอร์เซ็นต์
หวานสามเท่าโลก
สามโลก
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 สามโลกเท่า
สามโลกไม่มีเท่าลูกไม่มีเท่าไม่มีเท่า มามีกินมาสามรอบแล้วลูก
สามโลก
สามโลก
ไม่มีสามเท่าโลก
ไม่มี
สามโลกก็คือโลกโลกสามใบไปกินเต่าไหนลูก
โอเค
เต่าคนละเต่า
เต่าน้อย
กินเต่าน้อยไงมันเลยไม่เหมือนกัน
เต่าน้อย
สามเท่าโลก
ตู้ไหนเนี่ยเดี๋ยวจะไป
ใช่ใช่เป็นเป็นรู้เรื่องคนเดียวสามเท่าโลกอะ
โอเครู้เรื่อง
ได้
พรุ่งนี้ถ่ายกี่โมงคะพรุ่งนี้ถ่ายแก๊ปกี่โมงคะ
อะไรนะคะ
พรุ่งนี้ถ่ายกี่โมง
พรุ่งนี้เหรอคะพรุ่งนี้ตีห้า
ตีห้า
เอ้ยไม่ออกออกปะตื่นหรือออกประมาณตีห้า
ตีห้าทั้งวันเลยเปล่าอ่ะ
พรุ่งนี้ทั้งวันวันต่อมาก็น่าจะประมาณถึงเย็นเย็น
สู้ๆนะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องดูแลตัวเองนะ
เบกกี้ต้องดูแลตัวเองยับทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ
เราต้องกินเถอะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยกันด้วยนะ เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ป่วยกันไม่ป่วยกัน เต้นเต้นเพลงนี้ได้ปะ
ได้เลยลูกอ่ะ มีหัวใจคนเดียวแล้ว ผมไม่ต้องเจ็บเก่ง เก่งมาก
เก่งไหม
เก่งมากค่ะเก่งที่สุดในหัวใจค่ะ
เย้
นี่คนนั้นให้สิบเอ็ดมามีให้สิบสอง
รู้ว่า
บัฟบัฟบัฟ เขาไม่มามีบัฟได้ เอาหนึ่ง เอา ยี่สิบเลยไหม เจทำไม่ไหว
อันวาย
มาด้วยกันดีแล้ว
ตื่นเต้นไหมจะได้ดูแล้ว รู้ไหมว่าไหน
ความลับ
เอ็กเอ็กเขาแมว
อ๋อขอบคุณค่ะ วันที่เท่าไหร่นะ รู้ไหมรู้ไหม ไม่รู้ ไม่รู้ได้ยังไง วันที่สิบเก้านี่ จะได้ดู อี พี หนึ่งด้วยกันนะ
วันนี้ต้องตีกันกี่รอบถึงจะได้บัตร
ไม่มันต้องเป็นแบบมันต้องมีทุกคนมีที่หนึ่ง
สามีเอาโต๊ะเสริมเข้าไปได้ไหมลูก
ได้ได้แหละ ต้องมานะต้องมา
ถ้าไม่มาจะงอนเปล่า
อะไรนะคะ
ถ้าไม่มาจะงอนเปล่า
งอนได้เปล่า
อยากงอนปะล่ะ
งอนได้หรือเปล่า อะไรนะ
ชวนหมามีปุ๋ย ต่างจังหวัด
อ๋อ วันนี้ไม่ได้มาใช่ไหมคะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราได้เจอกันถ้ามาวันที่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 สิบเก้า yeah นะคะรอเจอนะคะ เย้
อยากได้อะไรวันเกิดไหมคะ
ไม่อยากได้อะไรเลย
จริงเหรอ สักนิด
ให้มาหากันก็พอโอเค
จัดงานแฟนมีตปะคะจะจัดงานแฟนมีตไหม
อะ อยากจัดนะ
อืมพาบอลบอลมาด้วยนะ
ถ้าจัด วันที่ห้าเลยทุกคนว่างไหมอ่ะ
ว่างค่ะว่างเสมอ
แล้วกันแล้วกัน
อืม
แต่หวังว่าได้จัดนะ ลางานเลยลางานเออไม่ใช่
ลาจริงจังนะ
ปัดเหงื่อ ลาออกค่ะ ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วโอเคบายบายนะคะ รักนะคะเจอกันนะ
เจอกันนะ
ดูแลตัวเองด้วยนะ
บ๊ายบายรักนะคะ บ๊ายบาย